แทงปลาได้มาประมาณนี้เนาะ ปลาเฮา เอียนนี่แม่นได้สามโตพี่น้อง โอ้ย เสร็จปลาดุกไป
เบิ่งดู โทรศัพท์ตกสามเทื่อแล้วนี่ มึงสิมาอันนั้นอันนี้อีหยัง ไอ้ผีบ้ามาหาโทรศัพท์ พี่น้องเอ้ย เอ้า
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอกินข้าวแล้ว แล้วกะฝนเทลงมาเนาะพี่น้อง ปรอยๆ เฮากะสินอนพักผ่อนก่อนจักคราวเนาะ บางทีดึกๆกะอาจจะไปหาเยื้องปลาเนาะ
ใส่เสื้อบ่
จอกไผนี่
ใส่ตัวนี้
จอกใส่
ไลฟ์สดบ่
ใส่อันนี้
บ่ สิถ่ายคลิป
จอกใส่น้ำแข็งไว้บ่นี่ บ่มีของไผบ่
เออ กินโลด เทโลด กินนำ
เห็นหน้าอยู่บ่
เห็น กะอยากดำๆแหน่จักหน่อยหนึ่ง
สบายดี กราบทักทายสบายดี สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศนอนนา มาถ่ายช่วงค่ำให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่แหละ
เบิดแล้วบ่
ออกมานอนไฮ่นอนนาเนาะ
เนี่ยแบ่งเอานี่
อันนี้
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สวัสดีพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใส่เสื้อก่อนเด้อ เอาเสื้อมานี่พี่น้องเอ้ย แต่เสื้อแขนยาวมา เสื้อแขนสั้นบ่ได้เอามาพี่น้อง
มันคือควันแท้
ควันแหละจั่งยุงบ่มี
เอฟเฟกต์ไล่ยุงพี่น้องเอ้ย
เอฟเฟกต์ไล่ยุงเนาะ
ผีป่าช้าพร้อมอยู่นี่ มันเป็นยุงกินเลือด
นอนไฮ่นอนนา เบิ่งแลงนี่กะไปยามเบ็ดมาพี่น้อง
คันอยู่ในบ้าน ในบ้านยุงกินผัก อยู่ป่ายุงกินเลือด
มันก็กินเลือด
ในบ้านยุงกินผัก
เออ
ข้อยเว้าผิด มันยาก ข้อยเว้าผิด
สิถ่ายบรรยากาศการนอนนาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
นอนนาพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ เอากีตาร์มานำ พอได้บรรเลงเนาะ
น้าบ่าวก็ว่าบ่เคยมีเถียงนาจักเทื่อเนาะ
แม่น บ่เคยจักเทื่อ
โอ้ย ภูมิใจเด้น้าบ่าวเว้าคำนี้พี่น้องเอ้ย
<laughs> อยากมีอยู่ เห็นคนอื่น
อันนี้ยังว่าเป็นแต่ไม้ไผ่เนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเซียนเฮ็ดพออาหารซื่อๆเนาะ ก็อาจจะเห็นอยู่ที่พาไปตัดไม้เนาะ แม่น คันว่าเฮาสิเอาไม้หน้าสามมา เฮาก็เอามาได้พี่น้อง แต่ว่ามันเอามาบ่ได้นะ
โอ้ มันไกล ไกล มันทางมัน
รอ
เฮ็ด รถไถมาบ่ได้
รอเฮ็ดทางแล้วก่อนพี่น้อง จั่งสิเอา
เฮ็ดเถียงมันต้องหน้าแล้งพุ้น
หน้าแล้งหน้าหยัง จั่งสิเอา แม่น รถขนมาเนาะ สิเฮ็ดคักๆเนาะ
บ่าวกับเวสองคนอีก 100 ปีมีเซเว่นอยู่บ่นี่
ฮะ
มีเซเว่น
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ກັນສີ່ຄົນເນາະ.
ສີ່ຄົນ.
ມີອ້າຍເຊນ ນ້ອງອັນ ແລ້ວກະນ້ອງອຸດມານຳຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາໃສ່ເບັດນອນນາກິນປາ. ມາເບິ່ງປາເຮົາໄດ້ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຜົນງານຕອນແລງເນາະ. ເອົາມາເບິ່ງໃກ້ໆອີກຕິ. <laughs> ນີ້ ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ແມ່ນຈຶ່ງຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ. ເມນູເຮົາໄດ້ເບິ່ງແລງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເຮັດຫຍັງກິນ ແຕ່ວ່າເຮົາໄດ້ປາດຸກຫັ້ນໂຕໜຶ່ງເນາະ ກໍຖືວ່າໄຊໃຫຍ່ເຕີບຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະປາກະແຍງ ອຽນສອງໂຕພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ອຽນຫຼາຍຂະໜາດຢູ່ໃນໜອງນີ້. ຮູ້ສຶກວ່າ
ໃສ່ບັ້ງບໍ່ໄດ້.
ເຮົາໃສ່ບັ້ງບໍ່ຖືກວິທີມັນມັ້ງ.
ແມ່ນ
ແມ່ນເດ້. ນີ້ ດຽວຈັກໜ່ອຍເຮົາຊິໄປຫາປາຄືເກົ່າເນາະ. ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງ ເພາະວ່າບ່າວນ້ອຍຖືແດມມາ ຊິໄປຫາເຍືອງປາແທງປາເນາະ ແລ້ວກໍໃສ່ເບັດນຳ. ພໍໄດ້ແລ້ວກໍມາປີ້ງ ແລ້ວກໍ
ຕຳບັກຫຸ່ງ
ຕຳບັກຫຸ່ງຄືເກົ່າອີກ.
ຕຳບັກຫຸ່ງມາອີກ ມັນໂລ່ງໂພດ.
ນະ
ເຮົາຊິຄຶງຜ້າເນາະບັດນີ້.
ນັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າອ້ອມໃສ່ເສົາ
ກັ້ນຜ້າ
ຂຶງຫົວຢ່າງດຽວເນາະ.
ຕອນເຮົາຢູ່ໄທ ເຮົາຢູ່ບ້ານເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍເຮັດຈັກເທື່ອເນາະ. ມາບ້ານເມຍແລ້ວເຮົາໄດ້ເຄີຍເຮັດໄດ້ບັດນີ້.
ເຮົາໄດ້ເຮັດສູ່ຢ່າງສູ່ແນວໄດ໋. ບາງຫຼອກບາງຮ້ານບໍ່ເຄີຍເຮັດກໍໄດ້ເຮັດໄດ໋.
ອຸ້ຍ ໃສ່ເບັດນີ້ບໍ່ເຄີຍໃສ່ດອກ ໄປຈັ່ງຊີ້.
ບໍ່ເຄີຍໃສ່ອີ່ຫຼີເດ້ ອູດເດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເວົ້າອີ່ຫຼີເດ້ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າແບບຂີ້ຕົວະ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າແບບອາຫານອີ່ນີ້ອີ່ຫຼີເດ້. ປະສົບການເຮົາຢູ່ນີ້ ເຮົາວ່າແບບ
ໂອ້ ຍາມຕົກແລງມາ ເຮົາເຫັນເຮົານັ່ງຢູ່ຮ້ານເຫຼົ້າພຸ້ນ
ແລ້ວ ໂອ້ຍ ບໍ່ວ່າແລ້ວນ້ອງ ອີ່ຫຼີ ກິນເຫຼົ້າຢູ່ບ້ານຫັ້ນ.
ເອີ ພີ່ນ້ອງ
ເຮືອຂັບ ເຮືອຂັບຫຍັງ ເຈົ້າວ່າຂ້ອຍເຄີຍຂັບບໍ່ ເຈົ້າວ່າ ບໍ່ເຄີຍນະເນາະ ແມ່ນບໍ່ລະ? ບໍ່ເຄີຍ ບໍ່ເຄີຍ.
ບາດນີ້
ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ແມ່ຕຽມໃຫ້.
ໃຜຊິນອນຂອງອຸດເນາະ.
ນອນໃສກໍໄດ້ເບິດ.
ນອນພື້ນນີ້ກໍໄດ້ເນາະອຸດ ຊິຍາກຫຍັງ.
ບໍ່ມີມົດແດງນະ.
ຂ້ອຍນອນກາງເດີ.
ຂ້ອຍນອນອູ່ກໍໄດ້ ຄັນຝົນບໍ່ຕົກ.
ໂອ້ຍ ຍຸງເດ້. ມາພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ຕົກດຶກແລ້ວ ເຮົາກໍໄປຢາມເບັດອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວກໍໄປແທງປາພີ່ນ້ອງ. ແທງປາໄດ້ມາປະມານນີ້ເນາະ ປາເຮົາ ພວກປາເຂັງ ພວກປາດຸກ ປາດຸກຫັ້ນຖືກເບັດໂຕດຽວເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ເຂົາໃສ່ແຕ່ຫົວຄ່ຳພຸ້ນແຫຼະ ຖືກໂຕດຽວ. ແລ້ວກະສ່ວນນີ້ແມ່ນອຽນເນາະ ອຽນນີ້ແມ່ນໄດ້ສາມໂຕພີ່ນ້ອງ. ອຽນຫຼາຍຄັກຢູ່ໃນອັນໜອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ລະ ຕອນນີ້ເວລາກະປະມານ 5 ທຸ່ມເນາະ 5 ທຸ່ມກວ່າແລ້ວ. ແຕ່ວ່ານາຍກໍຊິໄປລ້າງ ແລ້ວກໍຊິມາປີ້ງເນາະ ຊິເຮັດແນວກິນກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິປີ້ງກິນກັບຕຳໝາກຫຸ່ງ.
ก็ให้เส้นเพิ่น
สบายดีเด้อพี่น้อง
ตำบักหุ่งเนาะ เดี๋ยวไปล้างก่อนพี่น้อง โอ้ย เสร็จปลาดุกไป <laughs> มันบ่ทันตาย เออ บ่ทันไป บ่ทันไป ล้างจังซี่เด้อพี่น้อง ธรรมชาติ น้ำไฮ่นาเฮา น้ำใสๆ เลย จังซั่นแหละ
มานี่นะ ไฟโคมหามานี่นะ มาหนึ่งดู โทรศัพท์ตกสามเทื่ออะไรนี่ เออ เออ
สิได้ อร่อยจุงเบย
เขาสิอยู่หน้าเขากะ
โอ้ย เฮาปิ้งมันขาเสือ
นะ เตรียมมาหุงอย่างดีหน่วยบักใหญ่เลย ลืมมันยังไงวะ กินในแห้งเน้นครับ
นี่ปลาเฮา
เครื่องปรุง โอ้ ขาดบ่ได้
ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย เบิดคืน
ให้มันลุกก่อนน้อยๆ ให้มันไหม้ก่อน แล้วก็มันเป็นถ่านบัดนี้
ดังไฟพี่น้องเอ้ย
โอ้ อุ่นอันน่ะคราวเดียวได้ฮะ
ปลากระป๋องนี่เฮาค้างไว้เทิงเลย ปลากระป๋อง
เอาตัวน้อยมาอีกนะฮะ
มันอยู่ต้นน้อย
โอ้ เจ็บมือ ยากเลย เจ็บในฝ่ามือ เออ เจ็บหลายบ่อนไว้นี่
เจ็บรถไถหั่นแหละ
รถไถ สุดยอดไปขับรถไถบ่
เปลี่ยนเลยเด้หั่นนะ
เปลี่ยนมอเล่แล้ว เฮ้ย ลักเปลี่ยนเนาะ บ่ท่าฮอดข่อยเนาะ ลักเปลี่ยนใส่เลยเนาะ
เจาะอันนั้นอีก
เจาะขวดเองเลย
ขวดเองเลย
เฮ้ย มึงเอ้ย
แต่มันยังขับบ่ได้ <laughs> หยอกหยอก มึงน้อยไปลองไอ้จะแฮงแกบ่แฮง
แฮงอยู่เหรอ เอาความจริง
มันก็ว่าอีก มันก็คือรถทั่วไป
มันบ่อีดอีดทำอีดเนาะ
คือรถเด็กสาม
ทำอีดอีด
อีหยัง
ผักหอมใส่ไหม
ใส่ดิ
ใส่แล้วเนาะ
ผักฟดมันก็หอมเลย
ผักหอมบ่มี มีแต่หอมผักเทียมแหละ เอากระเทียมใส่ก็พอ
เทียมก็หอมแล้ว
ไปพี่น้อง ถ้าตำบักหุ่ง
ถ้าตำบักหุ่ง เออ
ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาเบิ่งบาดนี้ ขั่วปลากระป๋องอยู่พี่น้องนี่ ปลากระป๋อง
มาเบิ่งติ ถ่ายติ
โอ้ ควันมันคือหลายแท้วะ
ควันแนวนี้แหละธรรมชาติ
ปลากระป๋องอันนี้เป็นกระป๋องตราเรือใบพี่น้องเอ้ย คันสามแม่ครัวเนี่ยบ่าวเซียนสิกินเลยเนาะ อันนี้มันเป็นคล้ายๆ แบบบ่ได้เว้าให้เพิ่นเนาะพี่น้อง มันคาวแหม มันคาวแบบ โอ้ แบบ คือจั่งปลาบ่สุกนี่พี่น้อง ก็เลยว่าขั่วก่อนนะพี่น้อง
มันก็จะคาวเดียวนี่เนาะ
คันสามแม่ครัวเนี่ย โอ้ย คัก สามแม่ครัวนี่ สุดยอดที่หนึ่งของเมืองไทยอยู่แล้ว สามแม่ครัวนะแม่บ่าว
แม่นนั่นแหละ
ไอ้เดี๋ยวเอาไลฟ์สดก็เอา ย่างแล้วบ่นี่
ย่างเลย
เออ หั่นแหละ ก็บอกว่าเอามาถ่ายตัวนี้
เอาตามเลย
ต่อมื้ออื่นเช้า
เออ ก็ยังสิถ่ายเอา
ก็บอกว่ามาถ่ายปลานี้
จักเป็นจะได้เด้อ
พี่น้องเอ้ย เอา
สุกแล้วเนาะ
นี่ข้าวนี่
มาพี่น้อง
อ๋อ ที่ตัว
นี่แหละ เมนูอาหารแลง โอ้ ข้าวหลายปะ จะเอาข้าวมาใหม่บุญ
เออ ข่อยเอาข้าวมาใหม่อีกนิดนึงนะ
ปาโถ คัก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  อีหลี
กินมันอิ่มเต็มๆ จุกๆ ไปโลดนะ
ให้มันอิ่มฮอดมื้อเช้าโลด
อุดอุด อย่าเผาติ ผูกใส่นี่
นี่อุด ผูกใส่นี่อุด เด้อ คักแล้วอุดเด้อ เสื้อเขานี่ ปลาดุกนี่คอเด้อพี่น้องเอ้ย
จักสุกบ่สุกแต่ข้างใน
คักอะ เอามา มา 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 กะปูดิบๆ แซ่บๆ ปลาดุกคักพี่น้องเอ้ย คือเบ็ดข่อยไปอยากซื้อใส่ปลาดุก
ฮะ
ซื้ออยู่หม่องใด
อยู่นี่แหละ
โอ้ เดี๋ยวฝาส้นกัน
ป่า โอ้ ເຂົ້າບໍ່ອຸ່ນ.
ເຂົາຢາກນຳເຮົານະ.
ມາ ມາ ມາ.
ບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າທີ່ທາງເນາະ ບໍ່ໃຫ້ປົງລົດກັບປູປັບປັບ.
ທີ່ໄດ້ເຈົ້າທີ່.
ບໍ່ທັນເລີຍເຈົ້າທີ່.
ເພາະວ່າໃຫ້ແຕ່ເຮົາເຈັບເວີຍ. ມາເດີ
ປາແບບບໍ່ຫາຍບໍ່ໂຕເນາະ.
ວ່າຊັ້ນ.
ແຊບໆ ໄອ້ນ້ອຍກະປູດິບ.
ເຈີມາ.
ປາກໍຮ້ອນເນາະ.
ປາຮ້ອນໆ ຕຳບັກຫຸ່ງ. ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ.
ຕຳບັກຫຸ່ງເຜັດໆ. ນີ້ຊິໄປມານອນຄຸມມື້ວ່າມັນກິນເຂົ້າແຊບ.
ໄປ ຂໍໂຕກິนເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຝົນຮົ່ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກ ໂອ້ ມັນຕົກຖືກອັນນີ້ບໍ່ ມັນຄືຄວັນເນາະ. ກັນຝົນບໍ່ໄດ້ <laughs> ໄຟມອດ.
ໂອ້ຍ ເປີດແຟລຊບໍ່ນີ້ ເປີດແຟລຊມັນເຫັນຕີນເດ້ ມັນຊິເປັນຫຍັງ.
ເອີ ມາຖ່າຍເຫັນຕີນ.
ໂອ້ຍ ແສບຕາເດ້.
เอ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอกินข้าวแล้ว แล้วกะฝนเทลงมาเนาะพี่น้อง ปรอยๆ เฮากะสินอนพักผ่อนก่อนจักคราวเนาะ บางทีเดิกๆ กะอาจจะไปหาเยื่องปลาเนาะ ไปหาแทงปลาในหนองนี่แหละ เดี๋ยวขอโตนอนก่อนพี่น้อง พักผ่อนนอนฟังเสียงฝนตก
โอ้ ตี 5 แล้วพี่น้องเอ้ย สองคนนี่ยาดผ้าห่มน้าบ่าวเนาะ บ่ได้นอนจ้อย
อันนี้คือบรรยากาศตอนเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย 5-6 โมงเด้ ฝนตกแต่เช้าๆ เนาะ แต่เดิกๆ พู้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ทันเช้า นอนกะบ่หลับดอกพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนนี้มันแออัดหลาย นอนกันสี่คนแหย่กันกะเลยบ่ได้นอนเนาะ บรรยากาศฝนตก นอนนา เบิ่งพี่น้อง จักหน่อยสิไปกู้เบ็ดขึ้นมาเนาะ แล้วกะถ้าฝนเซา เดี๋ยวจั่งสิได้กลับบ้าน อ้ายเชนกลับก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อ้ายเชนเพิ่นฟ้าวเมือเวียกเนาะ แล่นเฮือมื้อนี้ ตัดภาพมาพี่น้องเอ้ย ไปกู้เบ็ดมามื้อเช้านี่ ถืกโตเดียว รอบเช้า ฝนกะตกบ่เซาเนาะ พากันปลุกกันแหละพี่น้องเอ้ย สิได้เข้าเมือบ้าน <laughs> เข้าเมือแข่งฝนเมือเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้หิวนอนแฮง ต้องไปนอนพักผ่อนก่อน เบิ่งพี่น้อง ฟ้าฝนเนาะ ฝนตกครึ้มแต่พู้น แต่เช้าๆ พู้นแหละ ตี 4 ตี 5 พู้น ตกมา คือสิแม่นพายุเข้าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ນີ້ແຫຼະເນາະ ມານອນໄຮ່ນອນນາກະປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວບ່າວນ້ອຍຊິຂໍໂຕກັບບ້ານກ່ອນເນາະ ກໍເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງເຂົ້າເມືອເນາະ. ໄປ ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ບ່າວນ້ອຍກະເຂົ້າมาบ้านแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย ตกแต่เช้า บ่มีว่าสิหยุดเนาะ ตกรินเลยตลอด เบิ่ง สงสัยพายุเข้าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยมาก่อนน้องอันน้องอุดเนาะ เพราะว่าทางนั้นเพิ่นถ้าฝนเซาก่อนจึงสิได้เข้ามา แข่งฝนมาพี่น้อง นี่แหละ คันตกแนวนี้กะน่าเป็นห่วงนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันหากะตกมื้อแรก คือสิบ่เป็นหยังดอก เรื่องน้ำท่วมเรื่องอิหยังกะเนาะพี่น้องเนาะ ฟังเบิ่ง ถ้าตกแบบนี้เวียนกัน 3 มื้อนี่แม่นท่วมเลยได้พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าพายุเข้าหรือว่าจั่งใดเนาะ หากะมาตก ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้อยก็สิได้ขอโตลาไปก่อนเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้แหละเนาะ พ้อกันคลิปหน้า นี่แหละ คลิปนอนนา ถ้ามักก็ฝากพี่น้องกดไลค์เนาะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ที่สำคัญก็อย่าข้ามโฆษณาเนาะ ซ่อยเบิ่งโฆษณาซ่อยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ น้องอันมา <laughs> ผู้ที่แข่งฝนมา ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย